ถึงแล้วสินะ บ้านเรา
เฮ้ยอารยา
อารยา
อารยา อารยา อารยาคิดถึงมากเลยนะ
ฉันก็คิดถึงพวกแกเหมือนกัน
เสียใจเรื่องยายแกด้วยนะ
ขอบใจนะ ไม่มีใครอยู่บ้านคงเงียบไปเยอะเลยแหละ
ถ้าต้องการให้ช่วยอะไรก็บอกนะ
ไปขนของเข้าบ้านแกกันเถอะ
นั่นดิมาฉันช่วย เป็นไงบ้างอยู่กรุงเทพ
ก็ดีนะ แต่วุ่นวายไปหน่อย อ่ะ มาแล้วเข้ามา ขอบใจมากนะที่วันนี้พวกแกมาช่วยจัดบ้านอ่ะ
เออนะช่วยช่วยกัน <laughs> บ้านแกนี่ฝุ่นเยอะจังเลยนะ
ถึงบ้านจะใหม่แต่ไม่มีคนดูแลก็งี้แหละ
พวกแกว่าบ้านนี้มันดูลึกลับแปลกๆปะ
พูดแบบนี้เดี๋ยวยายอารยาก็มาหาหรอก
เฮ้ยแกอย่าพูดอย่างนั้นดิฉันกลัวนะ
เดี๋ยวนะ นี่มัน สูตรน้ำชุบตูมิ
น้ำชุบตูมิคืออะไรอ่ะ
เหมือนเคยได้ยินนะ รู้สึกสืบทอดกันมานานแล้ว และมีหนึ่งเดียวในจะนะเลยนะ
เป็นอาหารสูตรเฉพาะที่ยายทำให้ฉันกินตอนเด็กๆนานมากแล้วล่ะ
งั้นมาลองทำกันดูไหมไหนๆก็มีสูตรแล้ว
นั่นดิพรุ่งนี้ไปซื้อของมาทำกันเถอะน่าสนุกนะ
สูตรของคุณยายเป็นสูตรที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น มีทั้งกะปิ เครื่องแกงตูมิ ส้มแขก หอมแดง กระเทียม กะทิคั้นสด เกลือ และน้ำตาล จากนั้นสามารถเลือกเครื่องเคียงตามชอบ ทั้งผัก ไข่ และก็ปลา เริ่มจากคั้นน้ำกะทิ จากนั้นนำน้ำกะทิที่ได้ไปต้มให้เดือด เมื่อน้ำกะทิเดือดดีแล้วให้ใส่เครื่องแกงตูมิ และกะปินาทับบ้านเราลงไป จากนั้นคนให้กะปิและเครื่องแกงตูมิละลายเข้ากับน้ำกะทิ ตามมาด้วยการใส่หัวหอม กระเทียม และส้มแขก ต่อมาปรุงรสด้วยเกลือและน้ำตาล คนทุกอย่างให้เข้ากันจะได้รสหวานมันเค็มกลมกล่อม เมื่อใส่วัตถุดิบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ต้องทำการเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องคอยเคี่ยวตลอดเวลา จนกว่ากะทิจะแตกมัน มาแล้วค่ะ น้ำชุบตูมิตำรับลับของคุณยาย
โห น่ากินอ่ะ
เอาล่ะนะคำแรกของตำรับลับนี้ อืม อร่อยมาก
หืม รสชาติฝีมือยายไม่ผิดเลย
เออ นี่แกน่าจะทำไปให้เพื่อนที่กรุงเทพบ้างนะ
นั่นดิ ของบ้านเราแบบนี้เพื่อนแกไม่เคยลองแน่
พวกแกก็มาช่วยฉันทำด้วยนะ
ได้ดิ
ได้ดิ
อร่อยมากเลย
ตำรับลับนี้ไม่ใช่แค่สูตรอาหาร แต่มันคือสายใย ความรัก และความทรงจำที่สืบทอดต่อกันมา เป็นสิ่งที่สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ร้อยเรียงเป็นเรื่องราว สะท้อนความอบอวล หอมกรุ่น เสน่ห์ของบ้านเรา